บริษัทซุปเปอร์เครื่องชั่งขอนำเสนอ เครื่องชั่งและบรรจุกึ่งอัตโนมัติ JUMBO BAGS Packing เหมาะสำหรับการชั่งและบรรจุวัตถุดิบที่เป็นเม็ดและผงลงในถุง JUMBO BAGS ขนาดใหญ่ เช่น น้ำตาล ข้าวสาร เม็ดพลาสติก ผงปูนซีเมนต์ ผงแป้งมันสำปะหลัง เกลือ ปุ๋ยเม็ด เป็นต้น
ออกแบบผลิตและติดตั้งโดยทีมงานวิศวกร โครงสร้างเครื่องผลิตจากเหล็กหรือสแตนเลส ส่วนสัมผัสผลิตจากสแตนเลสสตีล ควบคุมระบบการชั่งน้ำหนักของเครื่องด้วย Weight Controller มีออปชั่นสำหรับต่อ อาร์ เอส สองสามสอง อาร์ เอส สี่แปดห้า จอแสดงน้ำหนักจอที่ สอง
ป้อนวัตถุดิบด้วยระบบ Gravity Feeder ชั่ง และอ่านค่าน้ำหนักด้วย Load Cell แสดงผลผ่านหน้าจอ Control และจอที่ สอง สามารถชั่งน้ำหนักวัตถุดิบได้ ห้าร้อยถึงสองพัน กิโลกรัม กำลังการผลิต สิบถึงยี่สิบ ถุงต่อชั่วโมง ความแม่นยำ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์